วัสดีครับผม สวัสดียามบ่ายนะครับทุกท่าน วันนี้พามา ชม ตีนานะครับผม เกี่ยวไปแล้วก็ สูบน้ำเข้ามาแล้วก็ เอารถไถลงย่ำครับผม แถวนี้เขาไม่ใช้ ไถเขาใช้แบบตีเลยแบบเลนครับผม ตีเลนแล้วก็หว่านนะครับผม หว่านใช้รถไถตี ใช้รถไถเดินไปรอบหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาสิ่งขนองนามาย่ำครับผม ให้มันเป็นโคลนตม หว่าน นาหว่านนะครับผมนี่ก็ ยังเหลืออีกหลายแปลงครับผม นี่ก็ไล่ไถมา2แปลง ไถทั้งวันทั้งคืนครับผม เสร็จ นี่ครับผมที่ตีรถไถ ตีนา ไถย่ำ ย่ำให้มันเป็นโคลนตม นกก็บินตามเต้นกมันบินตามให้ รถไถนี่ไม่ใช่ รถไถมันดึงดินขึ้นมาแล้วก็หาหนอนมันได้กิน พอได้หนอน นี่ก็ไถตั้งแต่ทั้งวันทั้งคืนโน่นก็ ไถไปเรื่อยๆ นกก็เต็มเลยบินตามเต็มเลยนก ตอนมีต้นกล้วยก็โค่นไปหมดแล้ว มันก็กำลังขึ้นใหม่ อันนี้ก็ ตีไว้แบบ อันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอารถสิ่งขนองนามาลงย่ำอีกรอบหนึ่ง น่าจะ สูบน้ำเข้าอีกรอบหนึ่ง สูบน้ำเข้าอีกรอบหนึ่งแล้วก็น่าจะ เอารถมาลง เอามาลงก็ประมาณ 2-3 หัว ก็ไวหน่อย ย่ำเสร็จเป็นขี้โคลนเสร็จแล้วก็หว่านใช้โดรนหว่านนี่ครับผม คนก็ จะไม่มีงานทำแล้วใช้ ไฮเทคอย่างเดียวเลย คนก็ตกงานไปฉีดยาก็ใช้โดรนครับ มีคนฉีดยาก็ตกงานไปครับผม หว่านปุ๋ยก็โดรนตัวเดียวทำทุกอย่างเลย <coughs> นกก็บินตามรถไถเต็มเลย ก็ไล่ตีไปเรื่อยๆ แต่ปีนี้ได้ข้าวกันดีหน่อยครับผม ปีนี้ ชาวนาถึงรีบเร่งทำไง ได้ข้าวดี บางปีก็ไม่ค่อยได้ข้าวกัน มีปีนี้เนี่ยมั้งครับผมได้ข้าวเยอะ นี่นะครับผม ท้องนา โห แต่บรรยากาศร้อนมากเลย ยิ่งบ่ายยิ่งร้อน แล้วก็ยิ่งเย็นยิ่งร้อนมากๆ เลย เย็นกว่านี้ร้อนมากๆ เลย ร้อนแบบโอ้โห สุดยอด สุดยอดมากๆ ในการร้อน นากว้าง กว้างมากๆ <coughs> อันนี้เขาก็มาย่ำ โอ้โห ทั้งวันทั้งคืนนะครับผม กว่าจะเสร็จนะ รถไถคันเดียว แต่ถ้าเอารถมาตีนี่น่าจะใช้ประมาณสามหัว ไอ้สิงห์คะนองนานะ ย่ำ คาด แถวนี้ก็ทำนาปีละ 3 ครั้ง นาปัง มีน้ำไง ถ้าไม่มีน้ำก็ปีละครั้ง ถ้าซื้อน้ำก็น่าจะซื้อจากบ่อปลานะครับ บ่อปลาก็ปล่อยออกมาให้ บ่อปลาก็อยู่ทางนี้ครับผม นู่นเลยทางนั้นเลยครับผม มีแต่บ่อปลา แล้วพวกทำนาก็ซื้อน้ำจากบ่อปลาต่อ บ่อปลาก็ไปซื้อน้ำจากทางไอ้ชลประทานนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับผม โชคดีทุกๆ ท่านครับ